ตอนนี้เดือนเมษาผ่านไปแล้ว เข้าสู่หน้าฝนฝนตกทุกวันครับ ขณะนี้เปลี่ยนฤดูโควิดเราก็ดีขึ้นครับ รักษาสภาพดีขึ้นอะไรดีขึ้นทุกอย่าง แต่เรากำลังจะเปิดนะครับ เปิดหลายพื้นที่ก็คิดว่าโควิดรอบ2คงจะมาอีก แต่เขาพยายามจะให้ไม่มากนะ นี่คือโควิดนะครับ ในเวลาเดียวกันเศรษฐกิจบ้านเราถูกกระทบตั้งแต่ฝุ่นจิ๋วครับ มาถูกโควิดนะครับ โรงแรมทางเหนือปิดเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ เพราะนักท่องเที่ยวไม่มีเลย นักท่องเที่ยวเกือบจะศูนย์เลยนะครับ ใครอยู่ธุรกิจโรงแรมจะรู้ดีนะครับ กระทบมาก กระทบ real estate ด้วย โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เรา start off ใหม่ อาจารย์มานพนะครับ Freestyle and Variety ผมจะพูด 3 เรื่องเนี่ย พูดเรื่องแรกก็เรื่องนี้ทฤษฎีใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะพูดทฤษฎีใหม่ๆให้ฟังนะครับ เราอยู่บ้านวันคนละ 24 ชั่วโมง ทฤษฎีเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและบ้านยังไง อันที่ 2 นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ อันที่ 3 จะพาไปดูประเทศเพื่อนบ้านครับ อาจารย์มานพจะใช้โปรแกรมนี้ ผลักพวกเราออกไปตกปลานอกประเทศ หัดไปทำการค้าขายรอบประเทศบ้าง ไม่ใช่ไปแข่งกันทำคอนโดมิเนียมในกรุงเทพทำแข่งกันทำโรงแรมในเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ เรื่องแรกคือ ขณะนี้เราอยู่ในบ้านนะ24 ชั่วโมงครับ ปิดประเทศเพื่อจะไม่ออกไปนอกบ้าน ไม่ไปแพร่เชื้อ พออยู่ ในบ้าน 24 ชั่วโมง มันมีทฤษฎีอยู่ อาจารย์ชาวญี่ปุ่นเขาเขียนไว้ คนเรามีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน แบ่งเวลาออกเป็น 8 8 8 8 แรกทำงาน 8 ที่ 2 นอน 8 ที่ 3 recreation 8 8 8 ก็เรียกทฤษฎี 8 8 8 เราก็จัดทฤษฎีนี้ให้กับแต่ละคน อาจารย์มานพทำงานที่จุฬาลงกรณ์ นะครับ นอนที่เสนานิคม แต่ไปออกกำลังกายที่ถนนพญาไทเนี่ยเห็นไหม8 8 8 แต่ขณะนี้ในที่ผ่านมาเรารวม 28 เข้าด้วยกันครับ เราเรียกว่า Home Office คืออะไร เราทำงานอยู่ในบ้านแล้ว Home Office ขายดีมากนะครับ แต่อันที่ 3 8 ที่ 3 คือ Recreation ยังไม่ได้จัดไว้ ธุรกิจ real estate รุ่นใหม่ก็จะจัดบ้านเนี่ยให้มีฟังก์ชัน 888 ที่เดียวกันครับ ในออฟฟิศหลายออฟฟิศทำงานข้างล่าง ตอนเย็นไปวิ่งอยู่บนดาดฟ้า เพราะนั้นธุรกิจรุ่นใหม่น่าจะรวม 888 เข้ามาเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งอะที่ทำให้เราหัดอยู่ที่บ้าน อันที่สองพออยู่ที่บ้านมากทำไงครับ เวลาว่างก็มีตัวเลขนะครับ เราใช้เกี่ยวกับ Network Digital เนี่ยวันหนึ่งเขาบอกว่า2/3ของชีวิตเราอยู่กับ network ครับ มือถือดูทีวีดูอะไรเนี่ย 16 ชั่วโมงจาก 24 ชั่วโมง เราอยู่กับมือถือเนี่ยตาก็ไม่ดีใช่ไหมฮะ เราก็เปิดเน็ตดูสมาร์ทโฟนดูซื้อของผ่าน ออนไลน์อะไรเอาชีวิตคือชีวิตออนไลน์ 4.0 เนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยน digital marketing เตรียมตัวให้ผู้ประกอบการรู้จะเข้าไงโบรกเกอร์จะเป็นยังไงเพื่อจะใช้ดิจิทัล เราจะเน้นที่ cash flow และ Digital Marketing ติดตามดูเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับ รัฐบาลจะกระตุ้นยังไงเศรษฐกิจไงขณะนี้รัฐบาลกำลังต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ครับ วิธีกระตุ้นเศรษฐกิจคือใส่ Mega Project เข้าไป เอาเงิน เงินนี่นะครับคืออะไรครับ นะครับ เงินคือเลือดของเศรษฐกิจ อย่าให้เลือดขาดนะครับ เลือดต้องหมุนเวียนอยู่เรื่อย เติมเงินเข้าไป เติมเงินเข้าไปนะครับ ต้มยำกุ้งที่แล้วรัฐบาลปิดแบงก์คนตายหมดแล้วครับ เลือดมันตายหมดแล้วครับ เลือดคือเงินของเศรษฐกิจ ก็เติมถูกแล้วครับ แต่เติมให้มันมีสไตล์มากอีกหน่อยครับ ไม่ใช่เติมอัดเข้าไป เอาเงินให้เปล่าๆไม่ได้ การเติมก็คือสร้าง Mega Project เวลาที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมา Mega Project ระยะยาวทำ mass transit ดีมาก ขณะนี้ต้องมี Mega Project ระยะกลางกับ Mega Project ระยะสั้นครับสรุปรัฐบาลต้องมี Mega Project ระยะยาวระยะกลางระยะสั้นนะครับ เพื่อสร้างงานให้คนให้เลือดมันหมุนเวียนเรื่องที่2วันนี้ที่อยากจะพูดมากๆคือ มาดูรอบๆประเทศเราครับ กับโควิด ท่านทราบไหมครับ ประเทศไทยและเพื่อนบ้านเราทั้งหมดนะ CLMV ที่พูดกันเนี่ยนะครับ C ก็คือเขมร L ก็คือลาว M ก็คือพม่า V ก็คือ Vietnam และไทยแลนด์ 5 ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ หมู่เนี่ยนะครับ อยู่กลางใจ ASEAN ตะวันออกเฉียงใต้ครับ มีประเทศไทยครับติดโควิดมากที่สุดครับ แสดงว่าข้างๆเมื่อภาค บ้านเราเนี่ยเขาดูแลเรื่องโรคระบาดได้ดีทีเดียวครับ ผมก็จะพูดเรื่องพม่า เพราะโปรแกรมนี้อยากจะพาพวกเรานัก Real Estate ถึงเวลาแล้วจะต้องไปออกตกปลานอกประเทศ ไม่ใช่ค้าขายกันอยู่ในประเทศหัดไปค้าขายทำธุรกิจ Real Estate ที่พม่า ที่เขมรที่ลาวที่ Vietnam บ้าง วิธีก็คือเตรียมตัวให้พร้อมออกไปดูเป็นไง ผมไม่อยากจะผลักดัน ท่านอยากไปดู snow ที่พม่าไหม ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าไปจำครับ snow มีที่พม่าครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี2ประเทศที่มี snow ครับ สูงสุดของพม่าตีนเขาหิมาลัยนะครับ เมืองชื่อมิชินาเป็นรัฐคชิน เราไปดูซิเป็นยังไงนะครับ snow ที่พม่า พม่าเนี่ยประเทศเนี่ยยาวกว่าประเทศไทย2เท่าครับเหนือสุดมี snow ครับ ใต้สุดคือเมืองมะริดครับ มีเกาะแก่งอยู่ประมาณตั้งเกือบ 3,000 เกาะแก่ง สวยงามมากครับ สวยพอๆกับภูเก็ตเราเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกาะแก่งต่างๆ แล้วออกไปทะเลลึกได้ และจับปลามากที่สุดครับ คนไทยไปซื้อปลาที่นู่นมาทำลูกชิ้นปลาที่สมุทรสาครผ่านมะริด เราก็จะพาท่านไปดู ธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับที่การท่องเที่ยวเรื่อง Real Estate ที่ผูกพันกับประเทศไทย เหนือสุดกลางพม่าย่างกุ้ง ใต้สุดที่มาริด ปีหน้าผมจะจัดโปรแกรมนี้ครับ ในเวลาเดียวกันก็จะพาไปดูลาวที่เราเคยไปดูเนี่ยครับ ประเทศลาวน่าสนใจมากครับ ผมจะพูดเรื่อง การจอยมือกันระหว่างแม่ของ basin นะครับ เราจะล่องเรือผ่านแม่น้ำโขงเหมือนแม่น้ำไรน์จะทำยังไงนะครับเนี่ยครับ แล้วจะพาไปดูที่ญี่ปุ่นครับถัดไปเรื่อยๆนะครับปีละหนึ่งเลยญี่ปุ่นนะครับพวกเราเคยไปหลายทีแล้วไปดูโรงแรมประเภท นะครับโฮมสเตย์ที่เขาเรียกว่าเรียวกังที่ญี่ปุ่น ไปดูออนเซ็นที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ญี่ปุ่นครับจะพาไปญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นโปรแกรมอาจารย์มานพหลากหลาย นะครับ soft side บ้างนะครับแล้วอาจารย์มานพมีหนังสือเล่มใหม่กำลังออกมาวันนี้ Hot Issue นะครับนี่ครับ นะครับเล่มที่28ออกแล้วครับ เล่ม28นี้นะฮะเป็นเล่มที่มีอีก3คนคุณประวิตรคุณประยุทธ์และท่านรองสมคิดกำลังต่อสู้หลังโควิดนี่แหละครับแล้วก็มี2พี่ใหญ่คืออเมริกาซึ่งบ้าเลือดอยู่กับจีนอยู่ข้างๆเล่มนี้เป็นการรวบรวมข้อเขียนข้อพูดผมปีนี้ทั้งหมดครับเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยครับ ถ้าใคร make comment แจกหนังสือฟรีครับฟรี1เล่มส่งถึงบ้านเลย นะครับถ้าใครจะซื้อมีหนังสือเป็นชุดครับ ชุดต้มยำกุ้งครับ5เล่มครับ รวบรวมไว้5เล่มก่อนต้มยำกุ้งระหว่างต้มยำกุ้งและหลังต้มยำกุ้งอีกนี่อีกชุดอันนี้ขายนะครับกุ้งและอีกชุดหนึ่ง เป็นชุดกู้ภัยหลังต้มยำกุ้งครับอีก5เล่มนะครับหนังสือก็เป็นหนังสือใหม่เล่ม28เป็น ต้มยำกุ้งนะครับและ IMF ครับสำหรับโปรแกรม Variety ผมก็จะพยายามมาทำให้ easy easy นะครับเปิดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ๆท่านเคยได้ยินทฤษฎี growth flow ไหม เคยได้ยินทฤษฎีของพ่อเมืองหรือเมืองชายแดนไหมนะครับอย่างเงี้ยครับเคยเนี่ยทฤษฎี888เคยได้ยินไหมทฤษฎีบันได5ขั้นทองของการจับมือกับจีนซึ่งอยู่ในเล่มนี้นะครับ ใครทำธุรกิจกับต่างประเทศกรุณาขึ้นบันได5ขั้นทองครับ นะครับถ้าใครอยากจะออกไปตกปลานอกประเทศไทยไปกับอาจารย์มานพในโปรแกรม Variety ครับมันจะได้หลากหลายมากขึ้นนะครับชีวิตไม่ต้องไม่น่าเบื่อนะครับแล้วทุกคนก็ต้องไปเรียนดิจิทัลครับผมจะผลักดันให้พวกเรียนด้านดิจิทัลมากขึ้นเพราะชีวิตเราอยู่กับดิจิทัลหมดครับ ขอให้ทุกคนโชคดีหายใจยาวๆเข้าไว้ครับสู้กับโควิดครับนะครับโควิดไปไข้หวัดมาไข้หวัดไปฝุ่นจิ๋วมาเนี่ยอยู่ให้ได้ปรับตัวเองนะแผน2แผน3แผน4ขอให้ผ่านโควิดไปก่อนนะครับแล้วก็มาว่ากันอีกทีนะครับขอให้ประเทศไทยโชคดีครับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย